ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแก่เราธรรมญาติผู้มีบุญทุกท่านนะในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของความอดทนนะธรรมดาชาวโลกท,ทั่วไปเนี่ยเขาจะดูกระจกส่องดูความงามนะแต่ในทางชาวในทางธรรมของเรานะก็มีคุณธรรมอยู่ข้อหนึ่ง ที่จะทําให้เราทราบถึงความงามในตัวของเราคือความประพฤติก็คือความอดทนนั่นเองทีนี้ความหมายของความอดทนนั่นหมายถึงอะไรล่ะความหมายของความอดทนคือการรักษาสภาวะใจที่ให้อยู่ในสภาวะปกติเวลามีอะไรมากระทกระทั่งก็ไม่หวั่นไหวนะไม่ยินดียินร้ายในสิ่งที่ทําให้เรามีอารมณ์ที่เกิดกระเพื่อม นะอารมณ์ที่เกิดขึ้นมามีทั้งอารมณ์ที่พอใจเราก็ไม่ยินดีอารมณ์ที่ไม่พอใจนะสิ่งใดที่เราขัดเคืองใจเนี่ยเราก็ไม่ยินร้ายสภาวะธรรมที่ปกตินี่แหละคือการรักษาอารมณ์ให้เกิดเป็นปกติคือความอดทนนั่นเองความหมายของคำว่าอดและทนนี่มีดังนีนะ้อดคืออยากได้แต่มันไม่ได้นะอยากได้เช่นก่อนที่เราจะ มาบวชจะเป็นนักบวชนะจะมาเป็นธรรมรยาเนี่ยเราเคยรับประทานอาหารเย็นหรืออยากจะซื้อของอย่างนู้นอย่างนี้นะเราก็สามารถจัดสรรหาด้วยตนเองได้แต่พอเรามาเป็นนักบวชแล้วเราจะต้องยินดีตามมีตามเกิดนะตามกำลังบุญที่เราจัดหามานี่คืออยากได้แต่ไม่ได้ทนคือไม่อยากได้แต่ต้องได้ เช่นว่าสภาพดินฟ้าอากาศสิ่งต่างๆนะเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างในแต่ละวันนะแต่ละวันแต่ละคืนผ่านมานะบางครั้งก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ต้องทนกันไปแล้วลักษณะของความอดทนที่ถูกต้องเป็นอย่างไรความอดทนที่ถูกต้องนี้คือมีลักษณะของคือหนึ่งคือมีความอดกัน้นะอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจเราก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้แล้วก็ทำให สภาพกลมกืนกับที่เราเป็นอยู่นะเรือที่สองคือเป็นผู้ที่ไม่ดุร้ายบางคนที่เป็นคนที่โกรธง่ายนะแต่ถ้าเกิดเราสามารถฝึกขันติความอดทนแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีเมตตาแผ่เมตตาไปอยู่นึงนิดมันแผ่เมตตาไปบ่อยก็ mm. <ๆ>จะเป็นคนที่ไม่ดุร้ายไม่โกรธง่ายอันที่สามคือไม่ปลูกน้ําตาให้แก่ใครๆคือว่าเราเป็นผู้ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนขัดเคืองใจ บางครั้งเนี่ยเราทำอะไรตามใจตัวเองแต่จะไปกระทบคนอื่นคนที่มีความขันติมีความอดทนแล้วเขาจะเอาใจเขามาใส่ใจเราและเอาใจเราไปใส่ใส่ใจเขาทำให้เราเข้าใจถึงสภาพว่าถ้าเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยจะไปกระทบกระเทือนถึงจิตใจเขาหรือเปล่านันที่สี่คือมีใจเบิกบานแจ่มใสยอยู่เป็นนิดอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าการฝึกสมาธิเนี่ย ก็จะเป็นคุณธรรมพื้นฐานนะฮทำให้ส่งเสริมความอดทนแล้วความอดทนก็จะเป็นพื้นฐานของสมาธิทั้งสองคุณธรรมนี้จะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะทำให้จิตใจที่มั่นคงหนักแน่งเหมือนกับว่ามือของเรามือของเราเนี่ยมือซ้ายเราเปืเป้อนนะเราก็ต้องใช้มือขวาล้างแล้วพอมือขวาเราเปื้อนเราก็ต้องใช้มือซ้ายล้างเช่นเดียวกันแต่หากว่าสองมือนี้ เราก็ต้องใช้ช่วยกันล้างจริงจะสะอาดอันนี้ก็บ่งบอกถึงว่าคุณธรรมทั้งสองข้อทั้งขันติทั้งสมาธินี้สนับสนุนซึ่งกันและกันมือซ้ายก็เปียบเสมือนขันติมือขวาก็คือสมาธิถ้าหากว่าเราฝึกสมาธิจะให้ก้าวหน้าก็ต้องมีขันติเป็นพื้นฐานจะทําให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองในธรรมยิ่งขึ้นไปในวันนี้ก็จะพูดในหัวข้อของเรื่องของ ความอดทนต่อความลำบากตากตา่ำซึ่งขันติความอดทนเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้ง4ี่4ระดับด้วยกันนะอันที่ 1. คืออดทนต่อความลำบากตากตา่ำอันที่ 2. คืออดทนต่อทุกขเวทนาอันที่สคืออดทนต่อความเจ็บใจและข้อที่สีคืออดทนต่ออำนาจของกิเลสคือความยุ่ยยุต่างๆนะในวันนี้ ธรรมรร้涯จะได้ฟังในเรื่องของอดทนต่อความลำบากตากตาความลำบากตากตาซึ่งเป็นความอดทนพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนจะต้องเจอต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะไม่ว่าจะเป็นแดดร้อนบ้างฝนตกบ้างหนาวบ้างนะไม่ว่าจะเกิดบรรยากาศใดๆก็ตามนะ หากว่าเราสามารถที่จะอดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศเช่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เราผ่านขั้นที่หนึ่งไปได้แต่โดยทั่วๆไปในสังเกตตอนที่เราเป็นเด็กนะตอนที่เราเป็นเด็กเราจะอดทนได้น้อยมากนะโดยเฉพาะคนที่ยังเป็นเด็กทารกเนี่ยจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือประคบประงมนะคอยให้เสื้อผ้าเวลาหนาว จะหนาวจะร้อนเนี่ยก็ต้องคอยห่มผ้าคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใย,ยให้แต่พอเราเติบโตขึ้นมาหน่อยความอดทนในเรื่องของบินฟ้าอากาศความรับผักตับดำเนี่ยเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะตามการเวลาตามวัยของเรานั่นเองเพราะการที่ว่าเราจะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ก็ต้องอาศัยการที่เวลาในการที่จะทำให้เราอดทนได้มากขึ้นเรื่อยๆ อดทนต่อความลำบากตักตันนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เบื้องต้นพื้นฐานจริงๆเลยนะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในโรคนี้โดยที่ว่าไม่บ่นไม่อะไรต่างๆอยู่ในโรคนี้อย่างมีความสุขได้คนสังเกตคนที่เขาเป็นชาวนาชาวไร่นะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะแล้วอย่างนั้นแหละ ถือเป็นความอดทนที่ถูกต้องหรือ,อยังถ้าเกิดเราทนอยู่ในสภาพใดก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยเดยที่ว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยอันนี้ก็คือยังไม่ใช่ความอดทนที่ถูกต้องเลยนะเป็นความอดทนเพียงพื้นฐานเบื้องต้นของมนุษย์ที่ว่าเจอต่อสภาพแวดล้อมในสิ่งต่างๆความอดทนที่จะทำให้เราก้าวหน้าขึ้นไปนะจะต้องมีการฝึกฝนนะ ตอนที่เราตัวเล็กๆเราก็อดทนพออดทนได้สักเล็กน้อยพอเราโตขึ้นมาหน่อยก็อดทนได้มากขึ้นนะการที่เรามาฝึกฝนอบรมทำรารยานะในโครงการแสลรูปเช่นนี้ก็เราก็จะได้รู้จากตนเองได้มากขึ้นนะว่าเราอดทนได้มากน้อยเพียงไรบรรยากาศที่ผ่านมาบางครั้งอาจจะมีร้อนบ้างอบอ้าวบ้าง เียเราอดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศแล้วหรือบางครั้งมีการฝนตกเกิดฝนตกขึ้นมาแต่เราก็รับบุญอย่างปกตินะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรก็ตามนะฝนจะตกแดดจะออกเราก็รับบุญตามปกติด้วยจิตใจที่ช่ำชื่นเบิกบานนี่คือเราสามารถที่จะผ่านการอดทนแบบการลำบากตักตังไปได้นะการที่เราได้มาอบรมธรรมรยาตเนี่ย ทำให้เราได้ฝึกความอดทนหลายๆอย่างด้วยกันนะมีหลายท่านอยู่ที่บ้านไม่เคยที่จะขัดห้องน้ําเลยนะเลยที่เรามาอบรมนี้เรียกว่าขัดวิมานนะบางครั้งเราก็ต้องเจอกับสภาพที่ว่าทําในสิ่งที่ไม่เคยทํานี่คือเราก็ต้องอดทนแล้วนะการขัดห้องน้ำํำพอเราไปสัมผัสดูแล้วอ๋อมันก็เป็นพื้นๆธรรมดานะครั้งแรก ก็ต้องใช้กําลังใจที่สูงๆพอสมควรแต่พอเราทําไปสักครั้งหนึ่งครั้งที่2ครั้งที่3ก็เริ่มชินนะซึ่งมีประโยชน์กับตัวเราเองจริงๆนะสิ่งใดที่เราไม่เคยทํามาเนี่ยเราก็ต้องอดทนไปก่อนถ้าเกิดเราไม่ได้มาบวชไม่ได้มาอบรมธรรมญาติมีอยู่หลายๆอย่างเราจะไม่รู้เลยว่าเรามีความอดทนในระดับไหนที่ยกตัวอย่างของการขัดห้องน้ํามาเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีบางคนอยู่ใน บ้านตระกูลที่สูงนะเป็นมีคนรับใช้ต่างๆนะไม่เคยทําในสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของการขัดวิมานขัดห้องน้ําพอเรามาทําปุ๊บเนี่ยโหกว่าจะลงมือได้เนี่ยหลายๆท่านคงจะสัมผัสได้ด้วยตนเองนะคือในเรื่องของพอเราไปทําในเรื่องของการขัดห้องน้ำเนี่ยนะต้องใช้กําลังใจที่สูงส่งในการที่จะลดทิฐิมานะากับตนเองเนี่ย ซึ่งความอดทนเนี่ยออกมาจากใจของเราก่อนพอใจเราสั่งการไปได้ปุ๊บมือไม้เนี่ยเราสามารถที่จะทําได้โดยที่ไม่แต่คิดแต่ข่วงใจเลยแม้แต่น้อยนะพอทําครั้งต่อต่อไปเนี่ยความอดทนเพิ่มมากขึ้นนะเราก็จะรู้สึกว่าเป็นปกติแม้ว่าเรื่องต่างๆที่เราจะมากระทบกระทั่งมีคนที่มีคําพูดหรือมีมารยาทที่เราไม่พึงพอใจเนื่องจากว่าเราอยู่กันหมู่ใหญ่มาอบรมกัน เป็นจานวนมากด้วยกันทําให้มีสิ่งที่เราไม่พอใจนะดังคำพูดก็ดีมารยาทก็ดีการกระทามีการกระทบกระทั่งกันใหม่ๆเราก็รู้สึกตึงอิดต,ตึงอิดนะเราไม่ค่อยพึงพอใจขัดเคืองใจบ้างแต่พอเราฝึกความอดทนนี้ไปนะฝึกสมาธิไปเรื่อยๆใจเราค่อยๆเย,ย,ย็นลงใจเราค่อยๆมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นความอดทนก็เพิ่มพูน บุญบารมีก็เพิ่มพูนขึ้นปเป็นเงาตามตัวเราจะสังเกตได้ง่ายๆจากตัวของเราเนี่ยก่อนที่เราจะมาบวชก่อนที่เราจะมาอบรมเป็นธรรมรยานะความเปลี่ยนแปลงในตัวเราเพิ่มมากขึ้นเมื่อก่อนนี้มีอะไรมากระทบกระทั่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะทันทีทันควันขึ้นมาแสดงปฏิกิริยาโต้ตอบแต่พอเราได้ฝึกความอดทนแล้วใจเราก็ค่อยเยือกเย็นลงใจเราสงบขึ้น นี้มีความเปลี่ยนแปลงในตัวเราเกิดขึ้นแล้วนะดังนั้นในวันนี้ธรรมทายาตได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการอดทนต่อความลำบากต่างๆสภาพอินฟ้าอากาศเท่ากับเราได้ส่องกระจกดูใจของตัวเราเองทำให้เรามีคุณธรรมเพิ่มพูนมากขึ้นก็ขอให้เราตั้งใจฝึกฝนจนคุณธรรมของเราติดอยู่ในตัวของเราจนฝึกเป็นนิสัยขอสวัสดี